Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you.
อธิษฐานมั่งอธิษฐานมั่ง
ตามนั่งกันเลย
แม่เป่าอธิษฐาน
เออทำไมด้วยนะลูกเนาะเนี่ยจะกัดจะก้อนกิดจึงได้หลับได้ปุ๊บ
เปิดไฟ
โอเค
ว้าว ว้าว
ใจเอ็มภาษาอังกฤษจังเหรอว้าว
อวยพรวันเกิดแม่หน่อย
เอาเลยก๊อปก่อนเลยก๊อปก่อนเลยเร็ว
ที่สัมภาษณ์อยู่ครับ
สัมภาษณ์อยู่เอาเลย นี่ตายกับโกโปรแล้วนี่
ปัญญาเป็น
ซึ่งเราครับเข้าใจ
ตัวเก่งเล่นนะ
เออ
เอาแม่
มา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 
เอาแก๊บอวยพรแม่หน่อยเร็ว
มาทางนี้
อร่อยใหญ่
เฮ้ยนางแกแม่
มา
ตายตายกลับไป
ตายไปอะไร
ให้อวยพรแม่ไม่ได้ถ่ายรูปเลย
วิดีโออยู่วิดีโออยู่
ไอ้เนี่ย
ไอ้พูดไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ตั้งใจเลย
มันตั้งใจเราพูด
ไม่ได้ตั้งใจไงเบอร์แม่ได้ครับเดือนนี้ประจำเดี๋ยวไม่รู้ทำ
ให้มันลุดจะเล็บแม่
ต่อไปก็เป็นเล่นดีๆเลย
ก็แม่นั่นเลยเลี้ยงดีๆไม่เคยเลี้ยงไม่ดีแม่
ไอ้จริงใจไปกับไปกับปั่นไปดี
มาเบียร์เรื่องอะไรตรงนี้ ให้เบียร์เรื่องอะไรตรงนี้
เอานี่
เอาเร็ว
คุณแม่
เขาบอกว่านั้น
Happy birthday คุณแม่
จุ่มน้ำอุ่นโอ้สวยจัง
ทำไมเขาไม่ให้
ไม่เขาไม่ใช้มีดในนั้นเขาใช้มีดแบบมีดเรา
โอ้18แล้วนะ
เพราะว่ามันผ่าไม่ออกลองเอาดู
เขาให้เผื่อปีหนึ่ง
ลอตเตอรี่สัก3-4 ใบ
ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายรูปอะไรคะ
มาแล้วฝั่งนู้น
เอาเชิญค่ะเชิญเชิญ
เจมเหยียบขาโอ้ตัวเหยียบขาสักนิดปวดฉี่
เฮ้ย เดี๋ยวค่อยฉี่แพรว่าอยู่ฝั่งยาย
เอาใหม่เอาใหม่
ใครนะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาเร็วเร็ว
ชิดหน่อยชิดหน่อยชิดหน่อย
แก๊ปกับแพรว
อ่ะ
เอาถ่ายกันรูปนี้ถ่ายกันรูปนี้
อ่ะหนึ่งสอง
แม่ถือเค้กด้วย
เอาแม่ถือเค้กด้วย เอาแม่ถือเค้ก
โอ้ได้รู้ว่าวันเกิดแม่ เดี๋ยวในเฟซเขาไม่รู้
ไม่หันไม่เอาเลขหันออกมา เออ
แม่ถือดีๆแม่ถือดีๆเดี๋ยวมันคว่ำ
เอาค่ะหนึ่งสองโอเค
แก๊บ
เอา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 เข้ามาเร็ว
เลยเอาเลยเอาเลย
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเราเอ็ก
ไม่กันไม่กันเสียไม่กันเลยเลยเหรอ
กันบูดหน่อยกันบูดหน่อย
เอาได้ได้นะ
เอาเอาตั้งนี้เลยย่าตั้งนี้เลย
เอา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 
ก็แมวพุ่งเลยเนาะพุ่งออก
ใกล้อ่ะปีเดียวเรื่องข้าวอ่ะ
ค่ะ ยก